จเลื่อนพอทันผู้ฟังทั้งหลายเมื่อนี้อาจารย์มีแนวมาฝากมาตอนอีกเส้นเก่าเส้นเคยเป็นข้อคิดสกิดใจเตือนใจสําหรับผู้ที่กาลังถอแทนในการใส่สีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้ขึ้นชื่อว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วบ่มีอย่างทีจะเป็นไปได้ดังทีใจเฮาต้องการบ่มีบุคคลใดทีจะเหตุตามสิ่งที่เฮาขาดหวังได้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็บ,บ่มีบุคคลใดที่เหตุตามใจเฮาได้ทุกอย่างที่เฮาต้องการ บ่มียังเปลี่ยนไปได้ตามสิ่งที่เฮาปารถนาแล้วก็บบ่มีความปารถนาใดที่จะสมหวังได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มนุษย์ทุกคนมีการเปลี่ยนแปลงมีการพันแปรแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามผลของการกระทําของแต่ละคนหรือว่าตามเหตุปัจจัยคนอื่นบ่สามารถที่จะไปบังคับได้เส้นเดียวกันกับโลกนี่คนในโลกนี่ก็บ,บ่สามารถที่จะถือใจเขาได้ถูกสิ่งหรือว่าถุกคนแล้วก็เฮาก็บบ่สามารถที่จะไปถือใจคนทุกคนในโลกนี้ได้ จงย่าพิษหวังถาวานกบ่สามาร่อยน้ำได้ดังปลาแล้วก็ยาได้ขาดหวังวา่า้ปลาจะบินได้ถึงอากาศคือดังนกย่าได้ตำคอ,อยหน่อยใจขันว่าแสงหิ่งหอยบ่สามาเจ,จาิดจ่าเท่ากับแสงจันท์ในวันเพลงได้เพราะว่าหอดยามเดือนดับมาพระจันร์วันเพลงที่เคย่องแสงจา่าก็บบสามาให่แสงสว่างเท่ากับแสงหิ่งหอยได้ยาได้หน่อยใจ ถ้าว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เขาเหตุใดบอดีเท่ากับคนอื่นเ <_ d istan> พราะสิ่งที่เจาเหตุใดดีบางคนก็บบสามารถเหตุใดดัดงที่เจ้าเหตุคือกันแล้วจงจําไว้ว่าจุดเด่นของแต่ละคนมีแตกต่างกันอย่าได้เอาจุดด้อยของตนเองไปเปรียบเทียบกับจุดเด่นของคนอื่นเพื่อเหตให้การดําเนินชีวิตของเขาหรือว่าประสิทธิภาพในการใส่ชีวิตของเฮาลดหน่อยถอยลงอย่าได้เอาจุดด้อยของตนเอง มาเป็นการบรรทอนกำลังกิดกำลังใจของตนเองในการเหตุสิ่งต่างๆในโลกนี้จงได้หูจักตนภูมิใจในตนแล้วตนจะมีขาในสายตาของตนเองขอจเลื่อนพรอ